อยู่ดีมีแฮงก็อยู่แดงมีฮี <laughs> ไปว่าอย่างอื่นเดี๋ยวเขาเจ้าสิว่าไปเลียนแบบเขาเจ้าอีก มาเด้อจ้า กินเมี่ยง กินเมี่ยง เมี่ยงกุ้ง เมี่ยงกุ้ง เมี่ยงกุ้งข้าวปุ้น โอ้ย ช่วงนี้ของสดๆ งดก่อนเด้อจ้ะ ตอนแรกว่าสิตำกุ้งสด ก็เลยเปลี่ยนใจพ่อใหญ่อ้วนว่า ไวๆๆๆ ว่าซั่นว่า พ่อใหญ่อ้วนว่าอย่าฟ้าวซะก่อนว่าซั่น กินอันใดที่มันสุกๆ ซะก่อนว่าซั่นว่า ลาวว่า น้ำจิ้มแซ่บอีหลี สุดยอดอีหลี สิเว้าหนึ่งสู่ฟัง ไปเซเว่น ไปเซเว่นมื้อวานนี่ เขาเจ้าวัดไข้ วัดไข้ก่อนให้เข้าเซเว่นแหม ข้อยละไปยืนท่าวัดเนาะ เขาเจ้าให้ยืนต่อแถวต่อคิวท่าวัดไข้ แต่ว่าเขาเจ้าก็บ่ให้ยืนติดกันเด้ ให้ยืนห่างๆ เว้นระยะ ไปเด้อ ฮอดคิวข้อยวัดไข้ ข้อยก็เลยวัด วัดไข้แล้วแล้วเพิ่นก็เอาเจลล้างมือให้นำ บีบเจลให้ล้างมือก่อนเข้าเซเว่นแหม จังหวะที่ข้อยกำลังล้างมือล้างเจลอยู่หั้น มีผู้ชายคนหนึ่งต่อคิวจากข้อย เพิ่นวัดไข้พี่น้อง เพิ่นวัดไข้ 37.5 พะนะ พนักงานเซเว่นเลยบ่ให้เพิ่นเข้าเซเว่น พนักงานเซเว่นบอกเพิ่นว่าเพิ่นมีไข้ ข้อยถอยจากเลยพี่น้อง <laughs> ข้อยถอยจากเลย เว้าซื่อๆ ซะ หมู่เจ้าก็คือสิเข้าใจความรู้สึกอยู่ดอกเนาะ บ่เว้าอิหยังหลาย บอกแต่ว่าถอยจาก <laughs> ถอยจากแล้วข้อยก็ฟ้าวย่างเข้าเซเว่นเลยพี่น้อง พนักงานเซเว่นบอกเพิ่น เข้าบ่ได้เด้อจ้า มีไข้ว่าซั่น ไปซื้อของหน่อยๆ ครับ เพิ่นยังต่อรองเขาเจ้า บ่ได้จ้า ว่าซั่น พนักงานเซเว่นว่า พนักงานเซเว่นเพิ่นก็ทำตามหน้าที่เพิ่นดีดี บ่ได้จ้า ว่าซั่น มีไข้เข้าบ่ได้จ้า เพิ่นบ่ให้เข้า ว่าซั่น ไปหาหมอตรวจเด้อจ้า ว่าซั่น จังหวะที่ข้อยย่างไป ข้อยได้ยินเสียงเพิ่นบอก เสียงพนักงานเพิ่นบอกให้อ้ายผู้นั้นไปหาหมอตรวจ สรุปแล้วเพิ่นก็ อุ๊ย นั่นนะ นั่นนะ ก็นั่นนะ นั่นนะ เห็นบ่ โอ้ย สรุปแล้วเพิ่นก็บ่เข้า พนักงานเซเว่นก็ว่าขอโทษหลายๆเด้อจ้า เพิ่นก็เลยว่าบ่เป็นหยังครับ ว่าซั่นว่า เพิ่นว่า ขอโทษหลายๆเด้อจ้า เข้าบ่ได้อีหลีจ้า สรุปแล้ว ทุกคนให้ความร่วมมือกันดีมาก สุดยอดอีหลี อันที่ข้อยถอยจากน่ะบ่แม่นหยังเด้พี่น้อง บ่แม่นรังเกียจเขาเจ้า แต่ว่าเราก็ป้องกันตัวเราเองไว้ก็ดี ถ้าเพิ่นบ่เป็นหยังก็แล้วไป บางเทื่อมันก็เนาะ เราก็บ่ฮู้ได้ เพราะว่าเราบ่แม่นหมอ บางเทื่ออากาศบ้านเรามันร้อนอิหยังจั่งซี้นะ บ่รู้กัน ต้องไปปรึกษาหมอ กล้องข้อยมันต่ำลง ต่ำลง ผู้ลางคนก็คือสิอยากฮู้แม่นบ่ เจ้าวัดแล้วอุณหภูมิเจ้าเท่าใด ผู้ลางคนเพิ่นอยากฮู้อยู่เด้แม่นบ่ เจ้าได้เข้าอยู่บ่หั่นเซเว่นว่าติ ได้เข้า ของข้อยวัดได้น่ะ 36 พี่น้อง วัดได้ 36 เพิ่นก็เลยปล่อยให้ข้อยเข้า เพิ่นบอกว่าถ้า 37 ขึ้นไปบ่ให้เข้า ว่าซั่นว่า เพิ่นว่า แซ่บ แซ่บอีหลี นี่ดอก หมดแล้ว บ่ทันอิ่มอยู่เด้อ มันสิไปต่อหลังไมค์ เจ้าสิคร้านเบิ่งเนาะ สอยๆ นกแต่แตรบินควมสังกะสี ผู้ใดมีหมี ยกมือขึ้น จั่งซี้ก็ว่าสอย <laughs> 18 บวกบ่นี่ บ่ดอกเนาะ หมีเนาะ <laughs> สุดยอด